เฮ้ย เรียบร้อย
ทีมที่ไม่ใช่ marketing เนี่ยไม่รอดเลยสักที
เฮ้ย
นี่เอานี่มากล้องนี้ลูก เดี๋ยวน้าฟินเลย
อ่อนเดี๋ยวดูอ่อนทำไมมันไม่เท่ากันอ่ะ ใครใครยังไม่ได้เล่นบ้างคะ
เฮ้ย เฮ้ย
มีพันบ้างเนี่ย
แล้วถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ฝากกดหัวใจแล้วก็กดติดตามไว้ด้วยเลย เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย